สวัสดีครับวันนี้ผมเต้นะครับจากช่อง HONGTAE Style บอกว่าวันนี้อย่างอากาศมันหนาวครับบอกว่าเป็นที่แมนยูหรือว่าเป็นที่อากาศมันหนาวเนาะขนาดกรุงเทพยังหนาว <laughs> โอเคครับวันนี้นะครับจะมาคุยในหัวข้อคำว่ารถเครื่องในภาษาเมืองภาษาเหนือบ้านเฮาเนาะแต่ก่อนจะไปฮู้ความหมายไปอู้เฮาจะผมจะมีเรื่องเล่ามาก่อนพอดีว่ารุ่นไอ้ผมนะครับไอ้แม็กแกเป็นคนเชียงใหม่แล้วก็แกทำวงดนตรีเนาะแล้วก็แกได้มีโอกาสมาทำวงกับที่กรุงเทพค่ายเพลงแล้วบังเอิญวันนั้นวันประมาณสองเดือนที่แล้วอ่าแกเล่าให้ฟังว่าพอดีเนี่ยแกไปเปิดวงนะครับไปเปิดวงที่แถวไอ้อย่างก่อในเมืองในเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเผอิญมีผู้จัดการแกเนี่ยบอกแม็กเดี๋ยววันนี้เจอกันที่รถเครื่องนะเฮ้ยนี่คือวงดนตรีเนี่ยมันต้องมีรถเครื่องเสียงใช่ไหมครับแต่ในความหมายของไอ้แม็กเนี่ยคำว่ารถเครื่องเนี่ยจิตใต้สำนึกของคนเหนือเนี่ยมันก็ต้องแปลว่ารถมอเตอร์ไซค์เออไอ้แม็กก็เลยไปรอที่ลานจอดรถลุ่มห้างเซ็นทรัลเวิลด์ก็รออยู่จัดเมินนะครับประมาณเกินชั่วโมงจนผู้จัดการโทรมาว่าแม็กมึงอยู่ไหนเนี่ยกูกูรออยู่รถเครื่องเนี่ยหน้าห้างเนี่ยเอาไอ้แม็กก็บอกเนี่ยผมก็อยู่ที่รถเครื่องเนี่ยพี่อ่าก็เลยว่าไอ้แม็กก็เลยแบบหัวร้อนไงเนี่ยรอที่รถเครื่องแต่มาเจอผู้จัดการจนผู้จัดการหูว่าเออภาษาเหนือเนี่ยคำว่ารถเครื่องเนี่ยมันแปลว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็เลยโทรมาบอกไอ้แม็กว่าไอ้แม็กมึงขึ้นมารถเครื่องเสียงไม่ใช่รถเครื่องไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เออนั่นแหละครับมันก็เป็นเรื่องเล่าที่ไอ้แม็กเนี่ยเอามาเล่าของผมคือคำว่ารถเครื่องเนาะจะได้คนเหนือเขามันก็ต้องแปลว่ารถมอเตอร์ไซค์นั่นแหละครับก็เลยเป็นเรื่องเล่าขำๆของคนเหนือที่มาอยู่กรุงเทพเนาะพอดีว่าคำคำมันแบบมันยังไม่เข้าใจไงเออนั่นแหละฮะแต่จริงๆนะครับคำว่ารถเครื่องนั่นแหละมันก็แปลว่ารถมอเตอร์ไซค์อ่ามอเตอร์ไซค์ขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่เขาเนี่ยแหละที่เขาขี่กันนี่แหละดีมตูดเป็ดอย่างประมาณนี้แหละ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็เลยมามาให้ความหมายของคำว่ารถเครื่องคนภาคเหนืออาจจะฮู้ละแต่คนภาคอื่นอาจจะยังไม่ฮู้อาจจะมีภาคอื่นที่ใช้เหมือนกันอาจจะมีภาคอีสานที่ใช้คำว่ารถเครื่องเหมือนกันนั่นแหละครับก็วันนี้จะมาอู้คำเมืองอู้ม่วนฟังม่วนกับอู้ม่วนฟังม่วนก็จะมาคำว่ารถเครื่องเนี่ยครับอย่างไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปในห้องไปก่อนเพราะว่าออกไปไหนไม่ได้ครับอืมมันลำบากโควิดเนาะอย่างไรก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ